สวัสดีครับผมนะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ วันนี้ก็ วันหยุดครับไปทำธุรกิจ นิดนึงนะครับ แล้วก็ เดินผ่านป่าก็เลยขอแวะแป๊บนึงนะครับ วันนี้ไม่ใส่แมสนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวอยู่ในป่าดานะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่ในที่ชุมชนก็ใส่แมสอยู่แล้วครับ ก็มาเดินหาผึ้งมิ้มเหมือนเดิมครับ เดินหาอยู่ในป่า มาหาสำรวจดู อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับวันนี้ไม่พร้อมแต่ชุดก็ไม่พร้อม <laughs> เอา ปาแล้วครับผม <laughs> นั่นแหละพี่น้อง ผึ้งมิ้มเราครับ ฝนจะตกเดี๋ยวทีนี้ เห็นไหมครับ หลังไม่ใหญ่ดอกครับ จากฝ่ามือหน่อยๆนี่เอาจะลองลมดูก่อนแป๊บนึงครับผม เอานั่นแหละพี่น้องเสียงชาแล้วครับ แต่ก็จะมีน้ำไปเด้อแต่รังกำลังสวยครับ ก็ถอดไปแล้วแหละจังหน่อยนึง เอาจะขึ้นเอาแป๊บนึงครับผม ขึ้นไม่ยากดอก จะโน้มลงเลยครับ อันนี้เลยพี่น้องครับ ตัวหัวหน้าไม่ใหญ่ไม่ต้นนะครับ ใช้ทูบครับ น้ำปิดตาดีอยู่ เห็นไหมครับ อันนี้ออกไปแล้วรอบที่สองนะครับ อันนี้รอบแรกรอบสอง นะครับ รอบที่สามกำลังใส่หนอนใส่หนอนได้นิดเดียวตรงนี้ ไปต่อครับ เอานั่นแหละครับอีกรังหนึ่งครับ แต่เหมือนที่เพิ่งใส่น้ำยังไม่มีครับเดี๋ยวปล่อยไปแป๊บหนึ่งครับ อีกหนึ่งอาทิตย์มาดูกันครับ อยู่กับน้ำแป๊บเดียวครับ นี่แหละครับครบ <laughs> นู่นพี่น้อง อยู่ในพุ่มอีกรังหนึ่งครับเอาเดี๋ยวลมดูแป๊บนึงครับ เอาโอเคหน้าปิดตาอยู่แล้วครับ ตัดเครือได้หน่อยหนึ่งพี่น้องโอ้ลก อันนี้แหละครับ สวย จะมกอะไรอยู่กับเครือดอก นี่แหละครับรังสวยๆครับผม โอเค เป็นเครือหลายพี่น้อง เดี๋ยวลงมาเรามาดูด้วยกันครับ โอ้ ตกพอดีพี่น้อง นี่ครับหลังสวย ฝนก็จะตกโอ้ ดีอยู่กับเครือที่ไม่เป็นหนามครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยครับผม น้ำถือว่ายังดีอยู่ครับมีน้ำอยู่ บินว่อนแล้วครับ ไปไปไป ฝนก็จะตก หารังต่อไปครับผม โอ้ยหลังนี้หลังเก่าที่เห็นไว้ตั้งนานครับที่ปล่อยไว้ มารอบนี้ขยายใหญ่เบิ่มเลยครับ โอ้ย้อนแสงยังหน่อยหนึ่งนะพี่น้องดำๆนั่นนะครับในจอ เอาเดี๋ยวลมดูก่อนครับที่นี่มีน้ำไหม นั่นแหละพี่น้องดำๆอยู่ในจอครับเดี๋ยวล้นดูแป๊บครับ มาเลยพี่น้องโอ้ยล่วง หลังใหญ่ อ่ะนี่ครับผม ไปต่อ โอ้ยคัน นั่นอีกรังหนึ่งพี่น้องโอ้แต่อยู่ในป่าน้ำเอาไว้ก่อนครับรังหน่อย ยังไม่ดึงดูดใจ โอเคพี่น้องนะครับก็หลังจากที่ไปเดินอยู่ประมาณสัก เกือบชั่วโมง นะครับ ก็ไปดูในป่าเก่าที่เคยได้หว่างปีที่แล้วนี่นะครับ ไปดูว่า ผึ้งมิ้มมันเริ่มลงที่เก่าหรือยังนะครับก็จากที่ไปเห็น ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็เริ่มจะเข้าสู่ป่าเก่าที่มันเคยไปจับแล้วครับผึ้งมิ้มนะครับหลังจากที่มันหายไปไหนก็ยังไม่รู้เลยนะครับในช่วง ของเดือน3เดือน4นะครับกับเดือน5ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนไม่ป้าแม้แต่รังเดียวเลยครับป่าที่เคยได้ นะครับก็วันนี้ไปเดินแป๊บนึงก็ได้มา เลือกเอาครับเลือกเอา3รัง3รังใหญ่ๆสักหน่อยหนึ่งนี่แหละนะครับแต่หัวน้ำก็ไม่โตนเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็ปิดตาทุกรังนะครับที่เอามานะครับ แต่ว่าสังเกตมันที่เอารังสุดท้ายรังนึงนะครับก็ พบว่ามันเป็นมิ่มเก่าครับที่ไปป้าก่อนหน้านั้นแต่ว่ามันยังประมาณสักฝ่ามือนี่แหละน้อยๆนะครับแล้วก็ ไม่มีน้ำดานะครับก็เลยปล่อยไว้แม้แต่พอปล่อยไว้นี่ มันนักคนต้นเลยครับนักคนต้นโอ้โหรังใหญ่พอสมควรครับแล้วก็3รังที่เอามานี่โอ้โหสีเหลืองอร่าม น่ากินเลยครับ ก็เริ่มจับไม่สูงแล้วครับมีเริ่มจับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เนาะวันนี้ พอดีรีบกลับไปรับภรรยาครับฝนก็จะตกนะมืดเติบอยู่ นะครับ ลองครึมๆอยู่นั่นครับ ยังไงวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็เป็นการทดลองไปดูป่าเก่าเฉยๆครับรังผึ้งมิ้มนะครับ โอเคนะครับวันนี้ สวัสดีครับ